หลังจากที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 256 และเพิ่มหมวด 15/1 การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งก็มีมติใช้ร่างแก้ไขเพิ่มเติมของพรรคประชาชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นายบวรศักดิ์อุวรรณโณ รองนายกรัฐมนตรีก็ได้ชี้แจงถึงไทม์ไลน์การแก้ไขรัฐธรรมนูญ การกำหนดวันเลือกตั้ง และก็การทำประชามติค่ะ โดยการกำหนดระยะเวลาเกิดจากองค์ประกอบ 3 ส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 รัฐธรรมนูญปี 2560 2 คือพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติพุทธศักราช 2564 แล้วก็ 3 MOA โดยมี 2 กรณีค่ะ คือกรณีที่ 1 พระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติฉบับปัจจุบันยังใช้บังคับอยู่ แล้วก็กรณีที่ 2 มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติการออกเสียงประชามติฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2568 ตาม MOA ที่รัฐบาลทำกับพรรคประชาชน ว่าจะยุบสภาภายใน 4 เดือน ซึ่งก็จะครบกำหนดนะคะในวันที่ 31 มกราคม 2569 ค่ะ เมื่อพิจารณาแล้ววันเลือกตั้งที่เหมาะสมที่สุดก็คือวันอาทิตย์ที่ 29 มีนาคม 2569 และเพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณนะคะ จึงสมควรที่จะทำประชามติในวันเดียวกันกับวันเลือกตั้ง ส่วนที่ประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณา MOU 2543-2544 ระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชา โดยมีนายชัยชนกชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม เป็นประธานคณะกรรมาธิการ ก็ระบุว่าที่ประชุมจะได้พิจารณาข้อดี ข้อเสีย และก็ข้อสรุปในการยกเลิกหรือไม่ยกเลิก MOU ดังกล่าว ซึ่งในวันที่ 17 ตุลาคมนี้ นายบวรศักดิ์อุวรรณโณ รองนายกรัฐมนตรี นายสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเข้าร่วมหารือกันถึงประเด็นดังกล่าวด้วยค่ะ